บริษัทที่รับสัมปทานคือดอนเมืองโทลเวย์ได้ประกาศแล้วนะครับตั้งแต่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ต้นไปนะครับจะมีการปรับค่าอัตราการผ่านทางอีก
โอ้อีกแล้ว
เพิ่มนะครับ ห้าถึงสิบ บาทมีผล ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้เองครับถ้าเพิ่มแบบนี้นะครับพี่น้องประชาชนบอกว่าอ่วมอ่วมครับ
ไหวไหม อืม
รัฐบาลก็ประกาศนะครับว่าตอนนี้ภาระการครองชีพของพี่น้องประชาชน เยอะครับหนี้สินก็แย่นะครับเพราะฉะนั้นขอความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยการให้ลดราคาหน่อยได้ไหมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับคุณสุริยะบอกว่าให้นะครับกรมทางหลวงผู้ที่บอกว่าได้รับสัมปทานเนี่ยครับไปคุยกับดอนเมืองโทเวนะครับให้มีการชะลอค่าโดยสารไปอีกนะครับซึ่งถ้าเขาชะลอนะครับก็คือเหมือนเดิมแต่ถ้าไม่เหมือนเดิมนะครับเอาว่าหลงจ้งยาวทั้งหมดนะคุณเดชานะ
โอ้โห เท่าไหร่คะ
จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทครับ
อุ้ย
ก็ถือว่ามากครับนี่นะนี่ครับอนุสรณ์สถานถึงดินแดงนี่ครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะคุณนี่นะซึ่งนะครับก็เป็นไปตามที่ภาคเอกชนนี่ครับเขารับสัมปทานมาเขาต้องขึ้นนะครับคือธันวาหกเจ็ดนี้แล้วก็อีกครั้งหนึ่งธันวาเจ็ดสองก่อนที่จะมีการสิ้นสุดสัญญาสัมปทานเพราะฉะนั้นรอว่าเขาจะโอเคไหมอืม
ก็ผ่อนผันไปหน่อยแล้วกันเนาะ
ครับ
ไปกลับนี่เกือบสามร้อยเลยนะ
อืม อืมครับ
อุ้ยวันหนึ่งก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะอ่ะถ้าเกิดเขาขึ้นเราก็ไม่ขึ้นนะคะคือเราก็ไม่ขึ้นโทเวย์
อ่าอ่า อืมครับ เออเออ
เราก็ไปทางเรียบแทนนะคะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่ายสามโมง